ไหนอะเฮ็ดนะ
ไม่เด็ดจะเหรียญ
มีบ่ล่ะมีมีแบ่งบ่
หยอดบ่
หยอดบ่
พระเอกมาถ่ายคลิป มา อิงอิงอิงมาเอาเนี่ย
อืม อืมแลกเหรียญ
ตกปลาบ่วะ
ตกปลาป่ะ
นี่ตกปลาตกปลาอ่ะ
บ่ย่านมันแห่
ระวังระวัง ไป หยอดที่ละลูกหยอดเข้าไป
เขาจะบอกว่ายืนตรงๆยืนให้ตรงๆเออแล้วก็ยกมือขึ้น เออลูกข้างล่าง ลูกไป
โอ้ยเนาะ
เออเอาโยน โยนกิ้งเข้าไป
เนี่ย
เออกิ้งเข้า
กิ้งกิ้งเข้าไป
มันไปแล้วไปแล้ว ลงเบิดลงเบิดลงเบิด
เบิด เบิดเบิดเบิดเอ้ย สุดยอด
ไปแล้วลูกลูกออกไปแล้ว
เอาเพื่อหายอะไร
โอ้เป็นจังหวะ
มันมันได้มันมันมันลงหมดได้มันเลยนี่
การทอง
ไม่ได้บอก
โยนเลย ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
บ่
เหยียบขา
ครับ เบิดบ่เบิดบ่
โอ้ย
ห้าสิบเจ็ดได้ห้าสิบเจ็ด ได้ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ด
เอ้าเบิดแล้วบ่ ท่านนี่เบิดเวลา โอ้ยเบิดอีกแล้ว เบิด ว้า
อีกแล้ววันนี้ ห้าสิบเจ็ดดูแล้วนะยืนตรงไม่แล้ว
มาเลยค่ะ
โอ้ยเบิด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 
เอาสู้ไปเลยเอาสู้เลย สู้ไปสู้ไป อุ้ย
อุ้ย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 โอ้ แปด
เอาอีกรอบนึง
น่าเบิดเบิดเบิด เรียบร้อย มาคือเก่งเนี่ย
ไม่อีกแล้ว แอบฟุตบาทอะไรตัวลูก
เอาไปทางไว้เดี๋ยวจะได้
ไม่อีกว่าบัดนี้
เออได้อีกแล้ว ได้อีก
ไม่อีกแล้ว
หลายเดือน
เรา
เอากะเก่งเนาะโอ้ก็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 
นั่นนั่นนั่น
นั่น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  โอ้ย ไปใส่นอกวันนี้ โอ้ยบ่เบิด
เอามันร้อนแล้ว
เงี้ยมันบวกเขาด้วยนะ โอ้ยฟังเบิร์ด
อย่ายกไหมลูก อย่าอย่ายกขึ้นจากพื้นแม่กดไปกับพื้นเลย
เอาเลย โอ้ยตามเอาไหม
กันไปลูกกันไป
ตามเอาตามเอาดิตามเอา
ระวังแขนระวังแขน
ระวังแขนระวังแขน โอ้
ไม่แพ้ลูกไม่แพ้แพ้ลูกแพ้ลูก
แพ้ลูกเฮ้ย
แพ้ลูกแพ้ลูกแพ้ลูก
เบิ้งเรื่องตัวนี้
เอาจะบังไว้ไม่ได้ เอ๊
ทำไมเบอร์ไง
มันยังมีอยู่มีอยู่นี่
นี่
ได้ได้อยู่ตอนไหนล่ะ ยิงนั่นเลยนะดีนะ
ทีนึงทีนึงทีนึง
หมดหมดทีไหนนะเออ ไปแพ้แพ้ เฮ้ยหาหนึ่งเว้ย ยิงลูกยิงเลยยิงมา เฮ้ยเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดหลับเบิร์ดหลับเฮ้ยยังยังแต่อยู่ดิ
โอ้ยพี่จะส่วนคุยเลย
ยิงลูกตรงๆเอ้ย
บ่ได้บ่ได้บ่ได้แล้ว
ยิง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 
บ่ได้แล้ว
ยิงยิง ยิงตรงๆเลย เล่ง เออได้ยังวันเหมือนเองวันเหมือน มันมีลมเลย เขาทิ้งลูกเขาทิ้ง เอามือเอามือดัน
เอาเอาเอา
ยิงเลย เฮ้ยโอ้ยจังเลย ยังอยู่ยังมีอยู่
เร็ว
ดูดู ยีเรื่องยีเรื่อง
เข้าบ้านละวัน ถ่ายรูป
เข้าแล้วเติมใหม่
อุ้ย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  ไป หนูถ่ายรูปหน่อย
เก่งจังเลย
อุ้ย
อย่างเงี้ยไหล พี่โนน พี่ยัง แกค่ะ โอ้ยอันนี้
ว่า
เต้น
มาจากไหน เอาเข้ามา ได้ได้อุ้ย
ไอติม